ปานเทพแล้วก็ คณะพี่น้องประชาชนที่ ร่วมกันบริจาค ในอุปกรณ์ ชิ้นนี้นะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการ ป้องกันในอธิปไตยของประเทศชาติซึ่งมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เรา ร่วมมือร่วมใจกันทำมาโดยตลอดต้องขอบคุณ นะครับแม้ว่าวันนี้ก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมทำหน้าที่ แม่ทัพ แต่ว่า ตัวก็ยังอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพบกอยู่ ในรูปแบบของที่ปรึกษาท่านผู้การทหารบก แล้วก็คงอยู่กับ เดินทางไปพบปะพี่น้องประชาชนเหมือนเดิม ครับอันนี้ไม่ได้หนีไปไหน
ครับ
อันนี้ก็นำเรียนท่านอาจารย์ปานเทพมีอะไรยังคง ร่วมกันประสานงานเหมือนเดิม
ครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิมครับไม่ได้ไปไหนอันนี้นำเรียนฝากถึงพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
ไทยทั้งประเทศด้วย
ครับ
ครับ
กราบขอบพระคุณครับ